สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็พบกับแม่อังอังอีกแล้วนะคะ คุณแม่สายกินอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ได้มาม่าซอสเกาหลีนะคะ อู้ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ ทุกคนมากินกันเลยค่ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ควนตรวจๆเลยนะคะ ทุกคน โอ้ หอมมากเลยนะคะ อือหือ กลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายแล้ว หอมจ้ะเนาะ อือหือ อืม แซ่บมากเลยนะคะทุกคน เผ็ดจัดจ้านนะคะ เติมพริกป่นอีกนะคะทุกคน อืมแซ่บแซ่บ อืมควัน ยังเป็นควันตรวจๆอยู่เลยนะคะ โอ้ยเสียงยาวดีตาซะเนาะ อืม อืม แซ่บ โอ้โอ้ จะเอ๋ โอ้ยเสียงยาว อืม ครับผมพ่ออยู่ไหน น่ากินบ่ อืม อืมเป็นคนออกมาเบิ่งแล้ว คำหน่อยก็นะ อืม พ่ออยู่ไหน หืม อืมเอิญมาสุคนบ่เนี่ย
Yeah.
อืมเอี้ยไปโรงเรียนยังไม่มา
พ่อ
พ่อไปทำงานยังไม่มา
ปะ ปะ
ครับผม อืม
แม่
ครับ
มา
มาแม่ อืมอร่อย โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะทุกคน อุ้ย <laughs> ไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ แซ่บปะ เต็มปากเต็มคำบอกว่าได้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะคะ อืม อืม เอาน้ำไหม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกการรับชมจ้า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดอีกแล้วจ้าทุกคน